โลยินดีต้อนรับเข้าสู่ FIFA ยี่สิบสี่ เอ้ย FIFA ไม่ได้ มันต้องเป็น FC ยี่สิบสี่ กับซีรีส์ของ เอ่อ ชื่ออะไรนะ มาซาโอะอ่า มาซาโอะจากทีมเลสเตอร์ซิตี้นะครับ เป็นชาวญี่ปุ่นนะ อันนี้ก็คือแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย ไม่ได้ถ่ายฉากเปิดตัวเลยนะ หล่อปะมาซาโอะ มาซาโอะนามสกุลอะไรวะ โนบุโอะ ทีมเลสเตอร์นะครับผม King Power Stadium จากลีกเอ่อแชมเปี้ยนชิพนะครับ ที่ตกมาจากฤดูกาลที่แล้วนั่นเองนะได้ซื้อตัวของมาโซชาวญี่ปุ่นมาร่วมทีมเบอร์สิบไปเลยไปเลยไปเลย โอ้โหค่าเหนื่อยโคตรน้อยจริง แมตช์แรกที่เราจะเจอก็คือแมตช์ซ้อมกับทีมอะไรอ่ะ <laughs> อ่านไม่ออกอ่านมาจากน่าจะเป็นลีกของไอ้นี่นะลีกสเปนคือแมตช์แรกของเราครับผมสำหรับมาซาโอะ โนบุโอะโนบุโอะเนี่ยครับแมตช์แรกของเราสำหรับ มาซาโอะ เล่นเป็นปีกนะครับผมปีกขวามาขับยากเนี่ย อันนี้เป็นระดับ Legendary นะครับผม ระดับ Ultimate บอกเลยว่าผมเล่นไม่ไหวจัด โอ้ย โอ้ยโดนเลยเรียบร้อย ทำไมกองหลังเรามันไม่หม่งวะ ทำอะไรกันอยู่โอ้โดนโซเลส ยิง หม่งเข้าไป หลีกอะไรไม่รู้ดูว่าภาพช้าจังหวะนี้เปิดมุมมา โอ้โหโล่งๆมงอย่างนี้แล้ว มาซาโอะวิ่งตัดหน้าโอ้โห ชิบหาย เรียบร้อยเลยครับโดนหนึ่งศูนย์หลุยส์ซัวเรสอ่ะยิงอ่ะเรียบร้อย จังหวะนี้โอ้ปรับแผนแล้วว่าให้แบบ tracking เฮ้ยจานไม่ฟาว เวอร์เวอร์จัดจังหวะนี้ แต่มัน เอาอีกแล้วสองศูนย์ หลังรั่วมาก ซัวเรสคนเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิม แมตช์กระชับมิตรนะเนี่ยอันนี้แค่แมตช์กระชับมิตรนะ ดูเปิดมาจังหวะนี้โอ้โหโล่งๆโขกตัวเดียวเรียบร้อย อีกรอบหนึ่งภาพช้าโอ้โหกองหลังกูวิ่งไปไหนวะเนี่ย โคดี้เหรอ ครับโค้ชถึงกับปวดหัวเลย วาดี้โดนเปลี่ยนตัวเรียบร้อยได้อย่างนี้จะขึ้นชั้นได้ไหมเนี่ยเฮ้ยพรีเมียร์ลีกเนี่ย โหลไปก่อน ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นใจเย็นอย่าอย่าพึ่ง เฮ้ย มัน ไปไปไป เบ้ยอย่าพึ่ง เปิดโอ้โห อะไรเอ็มบาบ้า ยิงไกลลูกนี้โอ้โห โอ้โห ถึงก็ต้องเปลี่ยนตัวแล้วครับฝั่งนู้น แมตช์แรกของเราไม่ดีนะ ไม่ดีเลย ไม่ดีเลยจริง โอ้ แล้วดูโขกไป บาบ้า โขกไปให้ฝั่งตรงข้าม โขกไปให้บาบ้าจนกูจะกลายเป็นบ้าอยู่แล้ว แล้วพลิกมาจังหวะนี้ โอ้โห เกือบ เอาแล้วโอ้โห ดูดิ ดู เอ ไอ ทีมเราดิ มันเล่นอะไรของมันเนี่ย ใช่ไหม ขึ้นไม่ได้เลยวะ แล้ว ขึ้นแม่ง บอลอยู่ที่เราแม่งมาเติมเราเลย โอ้โห แล้วไปจ่ายให้มันอีกอะ เออ ตัดบอลมา โดนโซเลสกดไป สองศูนย์ กับกองหลัง เออเออ เอ ไอ ทีมเราอะไรก็ไม่รู้ โดนอีกปะเนี่ย นี่ไง โอ้โห กองหลังคิดจะไม่ทำอะไรเลยอ่ะ โดนโคแบบโล่งๆอ่ะ เออ โอ้ ดูดิ สามศูนย์ไป โอ้ ยับ ดูดิ ดู ดูกองหลัง ดูนะ เปิบ อุตส่าห์มง เคลียร์ให้ปุ๊บ มาโดนนี่อีก โอ้ ตาย กองหลังมีไว้ทำไมวะเนี่ย สามศูนย์ ไม่ดีเลยครับ เป็นการเริ่มต้นที่ไม่ดี ต่อไปก็คือ เจอเลนเดสนะครับ ทีมจากบุนเดสลีกาหรือเปล่า หรือว่าจากเยอรมัน เอ้ย จากฝรั่งเศสมาแล้ว มาซาโอะ นาทีที่เท่าไหร่วะเนี่ย หกสิบ โอเค โอ้ย กองหลังเอาดิ อย่ารั่วอีกนะ เฮ้ย เอาดิ เข้าแย่งบอล เออ อย่าทำให้ผิดหวังได้ไหม ขอร้องละ โอเค ไป เล่นไวลูกนี้ เล่นไว โอ้โห วาดี้โดนแย่ง เรียบร้อย เอ้า จุดโทษ สวยงาม ใครยิง จังหวะนี้เราเลือกจุดโทษได้แล้วฝั่งนั้นโดนใบแดงหนึ่งใบด้วย โอ้โห ดีจัด เจมี่วาร์ดี้เป็นคนสังหารลูกนี้ วิ่งเข้ามายิง โอเค หนึ่งศูนย์ ไปแล้วแท็กมือคนดูหน่อย เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย ลูกนี้ วาร์ดี้ หลอกทิศทางว่ะ หนึ่งศูนย์แล้วครับ สำหรับเลสเตอร์ซิตี้ รักษาสกอร์ไว้รักษาสกอร์ไว้ เฮ้ยมันจะวิ่งไปไหนอะเฮ้ยเอาดิวิ่งดินั่นแหละสวย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจ่ายมา ขอบอล ขอเปิดประตูแรกหน่อยเถอะวะ มาดิ มาแล้วครับมาส่งประตูแรก ขอเสียงหน่อย เนี่ย ขอเสียงหน่อยวะ นี่ไงมาดิ ยิงด้วยขวาแต่ถนัดซ้าย ยิงแบบซัดเต็มข้อ กะมือหัก นะขอเสียงหน่อยครับ โอ้ยโหแล้วมันเปิดพลิกกลับมาอย่างนี้สวยงาม แต่กองหลังเราทำอะไรโดนโยก กองหลังเราเข้าบอลไป เข้าบอลหน่อยเฮ้ย สองตัวเลยนะน่าโอ้โห กองหลังมันเอ๋อ ทีมจากฝรั่งเศสนะครับเลนเนส อ่านถูกหรือเปล่า ดูดิ เนี่ย อีกตัวหนึ่งไอ้เบอร์สี่ทำอะไรอ่ะดูดิแทนที่จะเข้าไปแย่งบอลช่วยเพื่อน โอ้โห เรียบร้อย เอ ไอ กองหลังแบบไม่ไหวจัดเลยอะ ทีมเราอะไปเฮ้ยแล้วว่างโอ้โหจังหวะนี้ ไปดิโอ้ยจานเอาบอลไปก่อนเอ้าเฮ้ยเอาจ่ายมาทำไมแล้วโอ้โห ชีวิต เข้าไปเอาบอลเข้าไปเอาบอลเข้าไปเอาบอล เอ ไอ โอ้จังหวะนี้มัน โอ้จ่าย ไอเนี่ยไปแย่งกัน มันน่าจะทำให้ เอ ไอ ทีมเราเก่งแบบฉลาดเหมือนทีมฝั่งตรงข้ามมันจะได้สูสี เอ ไอ ทีมเราแม่งแบบโอ้อะไรก็ไม่รู้ ฮึบฮึบ โอเคจ่ายก่อนเพราะว่าตัวเรายังไม่เก่งครับยังเลี้ยงบอลแบบไม่ได้ เฮ้ยโหจ่ายมาดินั่นแหละนั่นแหละ หักโอ้ยโดดยิงโอ้โหยิงซ้ำซ้ำมาดิเออ โห โดนตัวสิบห้าแม่งเบียด อ่ะ โรบอทหุ่นยนต์เลย ยิงสวยมาก ดูดิผมเนี่ยโดนชนอะตัวจะปิว แต่วาร์ดี้แม่งตอนแรกแม่งจะไม่ยิงด้วยแม่งจะพลิกหนีกลับไปไหนก็ไม่รู้ ถ้าผมแบบไม่กดให้มันยิงอะมันคงไม่ยิงหรอก โอเค สามหนึ่ง หลังมันรั่วด้วยแหละนันนี้ หลังเราก็เออเหมือนกัน ประตูแรกของ <coughs> มาซาโอะ เบอร์สิบ โอเคครับ ก่อนที่เราจะจากกันไป แมตช์สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูเกมคอนซ่านะครับผม เกมกระชับมิตร ไปเลยดีกว่า let's go แล้วแมตช์นี้เราได้เป็นตัวจริงเว้ย ภาคนี้ไม่มีการยืนหน้าเสาธงนะ แบบยืนไม่ใช่ยืนจับมือดิ ยืนหน้าเสาธงอะไรวะ จะรู้อ่ะ ยืนหน้าเสาธง ฮึบ ไปวาดี้ โอ้โห วาดี้ จ่ายช้าไป เฮ้ย โอเค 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 จ่ายไป ลูกนี้ โอ้โห โอ้แม่งเตะเคลียร์ทิ้งไปเลย หืม จ่ายไปบนดิ โอ้โห ไม่ใช่บนนั้น เอา แต่ก็ได้อยู่ ได้อยู่ เปิดมาได้ไหม เปิดมา ลูกนี้ไม่ได้ บอดี้โคกลับมา เอา แล้วถึงแล้ว เอ้ย แล้วยิง โอ้บอลคิวขะ โอ้โห บอลแบบคูขะ อ้าว แล้วได้อยู่ จังหวะนี้ เอาโถเออ วาดี้ไปจ่ายบน ไม่ดูล่างเลยวาดี้ ไป แย่งบอลมา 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 เพชร เออ นั่นแหละ อย่างนั้น โอ้โห เฮ้ย เข้าไปแย่งบอลสักตัวดิ เฮ้ย โอ้ย โอเค ไปดิ ไปดิ นั่นแหละ ตรงกลาง วิ่งไปเลย วิ่งไป จ่ายกลับมาได้ไหม โอ้โห หงุดหงิดอะ จริงนะ เอ้ย แย่งบอล แย่งบอลมา เอ้ย ออกเองอีก เอาดิ โอ้โห บอทฝั่งนั้นแม่งเก่งจัดเลย แล้วบอทฝั่งเราทำไมมันไม่เก่งเท่าบอทฝั่งนั้นวะ แบบเล่นฉลาดเล่นไวอะไรเงี้ย เข้าแย่งบอล หรือว่าเราต้องเป็นคนบังคับมันเองหมดเลย เดี๋ยวดิบอทเราเล่นช้ามาก กว่าจะจ่ายกว่าจะโอ้ย โดนแย่งละมั้งนะ ดูดิแล้วไปจ่ายให้เขา โอ้ มันต้องปรับยังไงทุกคนแบบ ช่วยเม้นหน่อยนะ ช่วยเม้นหน่อย ส่งคลิปลิงก์อะไรมาก็ได้สักอย่าง มันดูแบบอะไรก็ไม่รู้มันดูหงุดหงิดอะ จบครึ่งแรกมา ดูดิ ครึ่งหลังมันจะมีอะไรให้น่าหงุดหงิดอีกไหม ฮึบ โอ้โห เอาโอเค แย่ง โอเคเฮ้ย เดี๋ยวดิเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโหแม่งมาลุมประกบผมแบบจัดเลยเมื่อกี้ ไปเพโดเพโด ใจมาตรงนี้วาดี้ เฮ้ยโอ้โหอย่าเพิ่งแม่งมาลุม ไม่มีช่องเลยเมื่อกี้ เฮ้ย อย่าเพิ่งใจกันมาก่อน ใจมา เฮ้ยเอาแล้วโล่งโอ้โห กูก็ยิงช้าเกิน สแตทยิงยังไม่มีเป็นข้ออ้างได้ไหมเนี่ย โอ้โห แม่งหลอกอีกดิเขาแย่งเขาแย่ง นั่นแหละเอาชนกันโอ้โห ได้อยู่ ได้อยู่จ่ายมาโอ้จบ กว่าจะจ่าย วันนี้ โอเค วิ่งไป มาโซ ฮึบมาโซไอ้ยาเยอะเลี้ยงหลบไม่ได้ โอเค ฮึบเฮ้ยเฮ้ยจ่ายกลางเนี่ยแหละโอ้โหมันเข้ามาลุมสองตัวเลยอะทำไงอะ โอ้ไม่ได้ล้ำ เปิดได้ไหมเปิดลูกนี้โอ้โหโดนโคกอีกเปิดไม่ขึ้น โอ้โหมันเคลียร์ออกไป เอาอะไรอะ ฟรีคิกอ่ะ เอามันได้ฟรีคิกได้ ฝั่งนั้นทำการเปลี่ยนตัว โอ้โห ชิบหายเอ้ยทำไมมันไม่โขกแล้ว เอาจริงผมงุนหงิดกับ เอ ไอ ฝั่งผมมากเลยนะเว้ย มันอะไรของมันก็ไม่รู้ เอ้ยเอ้ยโอ้โห จาน นั่นแหละ ผมโดนดันนะครับ ไปดิไปดิ ไปดิไปดิ ไปดิอ๋อไปดิโดนเกี่ยวล้มอีกแล้วไม่จ่ายสักที ช้าจัดเลยอ่ะ ดูดิดูทีมนั้นดิพวดพวดแป๊บเดียว โอ้โห เรียบร้อย ดูดูเขายิง โอ้โหสายก้อยไง โอ้สองตัวประกบเอาไม่อยู่ มันไม่วิ่งไล่บอลกันเลยอ่ะ โดนเปลี่ยนตัวออกอีกกูโอเคสองศูนย์ เยี่ยม very good เลสเตอร์โอเคต่อไปก็เป็นเปิดลีกนะครับผมโอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผม เห็นผมหัวร้อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเจอกันกับ มาโซโอะ อี พี หน้านะครับผม เจอกัน